สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 23 สิงหาคม 2567 นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้แอดมินนะครับ งานมาไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศสดๆเหมือนกันนะครับทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดนะครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับ แอดมินก็อยู่ที่นะครับ ตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับ วันนี้นะครับ เวียดนามซื้อเร็วนะพี่น้องครับวันนี้เวียดนามเขามาประมาณ นะครับในห่างเวียดนามประมาณ10กว่าคนนะครับ เห็นคอก TL นะครับคอก H นะครับคอก H ตัวที่18นะครับ คอก H ตัวที่18ตัวที่19นะครับ เวียดนามซื้อหลายครับวันนี้นะครับ มาบ่ทันนะครับมาว่า มาเศร้าเลย เวียดนามซื้อตั้งแต่ฟ้ามืดๆอยู่พุ่นนะครับ ตอนนี้ในห้อยเพิ่นกำลังรอจ่ายเงินอยู่นะครับ เหลือควายไปเบิ่งหน้าทางนี้เพิ่นสิต่อราคากันหลายปานใดเนาะ ราคาไปฟังกันนะเพิ่น ราคาเพิ่นให้ราคากัน ให้ราคาจักบาท ก็ผู้ต้นนะครับผู้น้อย นะครับ สองหนุ่มน้อย 12,000 เพิ่นเปิดราคากันสองตัวนะ สองตัว 12,000 สินพูน ตัวใด6,000ในห้าง
มึงอยู่ซื้อในหัวน่ะอยู่ซื้อนิ่งๆจังนาทีนะ
ในห้างมันให้ตัวนี้บ่ ครับ เอาเพิ่นให้ราคากันอยู่
แล้วหลายแล้วสิขายให้ดี
มึงก็รู้ถึงจะคันเองไม่ได้บ่
คือต่อกันขาดไป20,000
ไปสามเทื่อพุ่น ขึ้นฮอดของเขา มันนอนอยู่ก็คืนย่านหมู่เอาเบิ่งกันนะว่าซั่นบ่กินรถเขาเที่ยง
ซื้อแล้วบ่ตกใจดอกลูกพี่
บ่คือเนาะ มื้อนี้เวียดนามซื้อ
ได้บาทน้องนี่แม่นี่
สองคนน่ะเด้อ
42
42แม่ลูก ลูกแม่ แม่สูง133ประมาณ133นะ42,000ว่าซั่นนะครับ แม่อ้วนนี่อ่างใหญ่ นะครับ คือว่าไปเบิ่งทางคุณกันนะ แม่ใหญ่เวียดนามกำลังต่อราคาอยู่ สิได้กันจักบาท
พันหนึ่งบ่ได้ละมา
อืม
ซื้อเวียดผมจังว่างเนี่ยซอยกันเนี่ย
เอา สูงประมาณ133 35นะ
โอ้ยจังสิเฮ็ดจังไหนเนาะ
ผู้หางดีอยู่เลยนะครับเนื้อหลายอยู่ มันสิได้กันมัน
7,900เฮ้ยไปลุก เดียว โอ้ยบ่รู้ไหนเนาะ ควายลุดน้อยเดียว โอ้ ห้อง31,000โอ้ย40,000ก็ได้บ่ไม่ได้แต่ว่ามันเอาใจใส่กันมาเอาไปเอา เย็บนะ นั่นละเอาเด้อ
ห้อง
มาเซฟฟรีสิ
30,000ห้อง 30,000
บ่นะ
ครับ
อะไร เจ็บปัญหาเจ็บปัญหาไป
มันเยอะเลยมัน
โอ้ย หนังหนาหนังหนา มันหนัง
ในห่างเห็นว่ามันหลาย
หมูอยู่ที่5,000แต่ว่าขายบ่ได้
อ้วนแต่มันนะ อ้วนแต่มันบ่มีเนื้อนะเวียด
ขายบ่ได้อีเลียนนะ
ในห่างเวียดนามบ่
เอา
นะครับ
เก็บปัญหาน่ะ
27,500นะครับ 27,500ครับ ในห่างเวียดนามมาอยากได้25ยังขาดกันอยู่2,000กว่านะครับขาดกันอยู่2,000กว่าบาทนะครับ สวัสดีครับคุณใจทุมพรครับขอบคุณหลายๆนะครับมาแวะมาให้กำลังใจทุกไลฟ์เลยนะครับ มื้อนี้ นะครับ คอก A นะครับเวียดนามคอก A ซื้อไป38ตัวแล้วนะครับ คอก H นะครับคอก H ซื้อไปนั่นเห็นตัวนั่นนะครับ ตัวที่19นะครับ คอก A 34นะครับขอโทษนะครับ เปลี่ยนพูดทางพูดมันฉีดอีกแล้วนะครับ ฉีดอีกแล้วฉีดอีกแล้วนะ ไปเบิ่งกันนะตัวนั้นตัวที่เท่าใดนะครับ เอา A 37เนี่ย A 37นะครับ ในห่างเวียดนามซื้อ คนแล้ว คนกำลังได้ นะครับ ได้ราคากัน ได้กันหลายมันเลยครับป๋า ได้กันหลายมันเลยครับ
16,500
16,500สำหรับราคานะครับ เนาะ A 37เนาะสูงประมาณ130นะครับอ้วนๆนะครับ 16,500นะครับ เป็นควายอ่างดึกนะครับหมื่นนะครับ 16,500นะครับ ได้แล้วนะครับ 16,500นะครับ มื้อนี้ นะครับในห้างเพิ่นซื้อไปหมดแล้วนะครับ ส่งบ่ได้ถามหลายดอกนะครับ 13,500 ซั่น 13,500 น้อยๆนะครับหนุ่มน้อยนะครับ เอาไปนั่นนะครับไปเบิ่งตัวนั้นเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวนั้นนะ
3,000แม่ลูก 3,000 ขาย
แม่ 27,000 นะครับ
อ๋อนี่แล้วบัวจะดัดนี่มือนี้ก็ไอ้ชวนละโกดัดนะ ยามมันขายบ่ได้ เอาแม่ลูกเอา 3,000 ไป 7,000 มันรู้ซื้อมากก็ซื้อบ่ได้ดอกไปหาลากบ่เนาะ
<laughs>
เอา 2,500 ไปเอาเบิดเอาโลด 2,500 2,500 เนี่ยรู้ไหมแม่มันเก็บปัญหา
แม่ 27,500 ซั่นครับแม่ สูง135เด้อนะครับ
8,000 ขายบ่
ครับ ช่วงนี้ราคาควายลง นะครับ ควายแม่ตัวใหญ่ๆสูง135ราคาบ่ถึง 30,000 เลย นะครับ
ขายแม่มันก่อน
แม่มันนี่เอา 3,000 ขายเบิดแม่
ปัญหาอยู่ ลูกมันเอาเตรียมตัวเนาะโอ้ย
เอาแบบนี้ไงเขาจะบัตร
เฮ้ยน้อยเดี๋ยวคนนี้เนี่ย
เอาอย่างนี้นี่ เบิดแม่เบิดลูกให้ 8,000 เอา จากพันลงรถมาให้ขายได้ด้วย
เวียดนามให้2ตัวแม่ลูก 38,000 นะครับ2ตัวนะ 38,000 เอา แม่สูง135ตัวอ้วนใหญ่ๆนะครับ
9,000 นะลูกมันไป เอา 9,000 หน่อย
เอาผู้น้อย 9,000 ซั่น เวียดนามให้ 9,000 โอ้บ่แม่นในห้างในห้อยให้ 9,000 นะครับผู้น้อยราคา 9,000 นะครับ
เอา 2,500 มีกำไรอยู่500เอาค่ารถเติมน้ำมันมา 1,000 ด้วยนี่ เสือไปเซ็นบนเสือ ไปเซ็นบนเสือดิ
ขายเอามาประกวดนี่
โอ้มันขายอะไรจังหวะเนี่ย
แม่ลูก 38,000
ลูกมา 5,000
ครับ
มันซื้อให้ข่อยว่าละบาทนี่มันบ่ซื้อแค่บาทเนี่ย
ห่างยางให้แล้ว 40,300 สองตัวนะครับ แม่ต้องรู้นะ 40,300 สั่นนะห่างยางให้นะ 22,500 ฉีดแล้วนะครับ สูง 135 อ้วนๆใหญ่ๆ ควายแม่อ้วนๆใหญ่ๆครับ 22,500 ครับวนเอาจนได้เวียดนามวนเอาจนได้ ครับวนเอาจนได้ 22,500 สั่นเบิ่งควายแม่ ครับแต่กี่ 6-7 หมื่น แต่กี่ 6-7 หมื่น ช่วงที่ขึ้น